กระจกม่วง กระจกอาถรรพ์ทำให้ผู้ที่ส่องโชคร้ายและไม่ได้แต่งงาน ตำนานกระจกม่วงเกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น กระจกม่วงอาถรรพ์คือกระจกธรรมดาที่ถูกทาสีม่วงทับ แต่น่าแปลกที่เมื่อทาสีม่วงทับแล้วจะไม่สามารถลบออกได้ และผู้คนได้เห็นกระจกม่วงหรือจำคำว่ากระจกม่วงได้จนถึงอายุ ยี่สิบ ปี จะถูกสาปแช่งให้ไม่ได้แต่งงาน ประสบอุบัติเหตุ หรืออายุสั้น ตำนานกระจกม่วงเป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่สุขภาพร่างกายอ่อนแอ เอต้องอยู่ในโรงพยาบาลมากกว่าที่บ้าน ครึ่งชีวิตของเอเต็มไปด้วยยารักษาโรคและโรงพยาบาล มีช่วงหนึ่งที่เธออาการหนักและต้องอยู่ในโรงพยาบาลเป็นระยะเวลานาน ประกอบกับที่ช่วงนั้นกระจกถือเป็นสิ่งของที่นิยมและราคาสูง พ่อแม่ของเธออยากจะทำให้ลูกสาวที่ต้องอยู่แต่โรงพยาบาลร่าเริงขึ้น จึงซื้อกระจกถือบานหนึ่งให้เธอเป็นของขวัญ ปรากฏว่าเอชอบมันมาก เธอมองว่าเป็นสิ่งของสำคัญและมักจะส่องดูทุกวัน และแล้ววันหนึ่ง เอก็เอาสีม่วงมาทาที่กระจก เพราะว่าสีม่วงเป็นสีโปรดของเธอ แต่ภายหลังไม่ว่าจะเอาอะไรลบก็ลบสีม่วงไม่ออก เอเริ่มรู้สึกแปลกๆ จึงทิ้งกระจกนั้นไว้ไม่หยิบขึ้นมาอีกเลย หลังจากนั้นไม่นาน เอก็เริ่มอาการทรุดหนัก และจากไปอย่างรวดเร็ว ก่อนวันเกิดอายุ ยี่สิบ ปีเพียงวันเดียว จากนั้นก็มีข่าวลือเกี่ยวกับกระจกมรณะ ที่ทำให้คนที่นึกถึง หรือเคยส่องมันมีอันเป็นไป อีกเวอร์ชั่นบอกว่า หญิงสาวคนหนึ่งได้รับของขวัญเป็นกระจกจากแฟนหนุ่ม โชคร้ายที่เธอประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต และกระจกบานนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีม่วง พ่อแม่ตั้งใจที่จะฝังกระจกนั้นไปพร้อมกับหญิงสาว แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ภายหลังมีข่าวลือว่า ใครก็ตามที่พบกระจกริมถนน แล้วหยิบขึ้นมา เห็นว่ามันเป็นกระจกที่เลอะสีม่วง พวกเขาก็จะรู้สึกอึดอัดอย่างอธิบายไม่ถูก เจ็บป่วยอย่างไม่ทราบสาเหตุ ประสบความโชคร้ายต่างๆ บางคนถึงขั้นเสียสติ เนื่องจากคำสาปที่เกิดขึ้นเพียงแค่นึกถึงคำว่ากระจกม่วงทำให้หลายคนหวาดกลัวและหาทางแก้ไขคำสาปซึ่งมีข่าวลือว่าวิธีแก้ก็คือให้พูดคำว่ากระจกสีขาวหรือกระจกสีชมพูเพราะสีขาวถือเป็นสีบริสุทธิ์และขจัดความโชคร้ายได้ ส่วนสีชมพูก็เป็นสีที่ทำให้ความรักสมหวังจึงเป็นการหักล้างกับความเชื่อที่ว่า กระจกม่วงจะทำให้ไม่ได้แต่งงาน และถ้านึกถึงคำว่ากระจกกับสีม่วงแยกกันคำสาปก็จะไม่ทำงานเช่นกัน อุ่นไก่เขียวกระจกผีสิงสะท้อนให้เห็นร่างจริงของปีศาจและสะท้อนภาพน่ากลัวหลอกมนุษย์ อุ่นไก่เขียวเป็นกระจกส่องปีศาจที่เมื่อมองแวบแรกมันจะสะท้อนให้เห็นภาพของเราตามปกติแต่เมื่อมองอีกครั้งอาจจะเห็นภาพสะท้อนของปีศาจที่น่าเกลียดน่ากลัว ชาวญี่ปุ่นมีความเชื่อว่าเมื่อสิ่งของมีอายุเกินหนึ่งร้อยปีมันจะมีวิญญาณและกลายเป็นปีศาจได้ แต่เดิมกระจกส่องปีศาจเป็นกระจกธรรมดาที่หมอผีหรือผู้มีวิชาใช้ส่องหาความแปลกประหลาดหรือสิ่งผิดปกติของผู้ที่ต้องสงสัยว่าเป็นปีศาจเพราะพื้นฐานของกระจกคือการสะท้อนความจริงเมื่อใช้ไปเรื่อยๆส่องปีศาจไปหลายพันตนกระจกก็เริ่มดูดซับพลังของปีศาจเหล่านั้นเข้าไปจนกลายเป็นกระจกที่เผยให้เห็นร่างจริงของปีศาจและมีพลังในการควบคุมภาพสะท้อนของมนุษย์ได้ด้วย เมื่อนำกระจกไปส่องปีศาจปีศาจที่จำแลงกายเป็นมนุษย์จะต้องคืนร่างเดิมนอกจากนี้กระจกส่องปีศาจบางบานอาจเป็นกระจกผีสิงที่สามารถปรับเปลี่ยนเงาสะท้อนให้เป็นไปตามที่มันต้องการได้ ทำให้คนที่ส่องกระจกเห็นภาพสะท้อนของตนเป็นผีปีศาจหรือสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว แม้ว่ากระจกผีสิงนี้จะสะท้อนภาพน่ากลัวได้ตามต้องการแต่มันก็สามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้เพียงในโลกของกระจกเท่านั้นไม่สามารถออกไปจากกระจกหรือทำร้ายผู้คนได้ คนโบราณที่หวาดกลัวและสงสัยว่ากระจกในบ้านมีปีศาจสิงอยู่หรือไม่จะนำกระจกไปใส่ในอ่างน้ำของคืนวันที่สิบห้าเดือนแปดที่มีพระจันทร์เต็มดวงลอยอยู่บนท้องฟ้าหากมีภาพดวงจันทร์สะท้อนอยู่บนผิวของกระจกนั่นหมายถึงกระจกธรรมดาไม่มีอันตรายใดๆแต่ถ้าปรากฏเป็นภาพปีศาจขึ้นมานั่นหมายความว่ากระจกบานนี้มีปีศาจสิงอยู่ไม่ควรนำมาส่องใบหน้าและควรนำไปให้ทางวัด อีกตำนานบอกว่ากระจกผีมีชื่อเรียกว่ากระจกม่วง คนที่เจอกระจกม่วงจะถูกสาปให้เสียชีวิตในวันเกิดอายุครบ ยี่สิบ ปี ในขณะที่ตำนานยุคใหม่เชื่อว่าตัวจริงของกระจกส่องปีศาจนั้นคือปีศาจทานุกิที่ปลอมตัวมา ทานุกิจะสูดลมเข้าไปในท้องเยอะๆจนพองโต และสามารถแสดงภาพต่างๆบนท้องกลมๆได้ ด้วยเจตนาที่อยากจะกลั่นแกล้งคนเพื่อความสนุกสนาน ผีกระจกบัดดี้แมรี่ ผีกระจกหรือบัดดี้แมรี่เป็นวิญญาณของหญิงสาวที่สิงสู่อยู่ในกระจก และไม่ปรากฏตัวออกมาหากไม่มีผู้อัญเชิญ ขั้นตอนการอัญเชิญนั้นประกอบด้วย ห้องน้ำมืดๆที่มีกระจก เทียนไข และผู้อัญเชิญ ผู้อัญเชิญจะต้องจุดเทียนไขหนึ่งเล่ม แล้วเข้าไปในห้องน้ำที่มีกระจกโดยไม่เปิดไฟเพียงลำพัง จากนั้นก็ท่องคำว่า บัดดี้แมรี่ สามครั้งติดกันที่หน้ากระจก ถ้าพิธีอัญเชิญสำเร็จก็จะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงบนพื้นผิวกระจก และเห็นเงาอันเลือนรางของบัดดี้แมรี่ที่ปรากฏตัวในสภาพโชกเลือด ผมยาวกระเซิง เบ้าตากลวงโบ และกรีดร้องอย่างน่าสยดสยอง ผู้อัญเชิญนั้นมักจะประสบชะตากรรมอันเลวร้าย เป็นราคาที่ต้องจ่ายเมื่อคิดจะเรียกวิญญาณร้ายออกมา เช่น ถูกควักลูกตา ถูกทำร้ายจนใบหน้าเสียโฉม หรือไม่ก็ถูกฆ่า โดยที่เนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยกรงเล็บ แหลมคม จมอยู่ในกองเลือด หรือหายตัวไปจากห้องน้ำอย่างไร้ร่องรอย และติดอยู่กับผีบัดดี้แมรี่ในโลกกระจกไปตลอดกาล ความเชื่อเหล่านี้ทำให้เด็กวัยรุ่นมองว่าพิธีอัญเชิญบัดดี้แมรี่เป็นพิธีทดสอบความกล้าอย่างหนึ่ง หากใครสามารถทำการอัญเชิญบัดดี้แมรี่แล้วหนีรอดออกมาได้อย่างปลอดภัย ก็จะได้รับการยกย่องว่าเป็นคนกล้าหาญ